วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้กู้ความสุข
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว ฝนจะตก แดดจะออก รวมถึงสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เป็นเรื่องรอบตัวท่านผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอพาท่านผู้ฟังเกาะติดสถานการณ์ภัยไปด้วยกัน กับรายการเท่าทันภัยป้องกันภัย เพราะเรื่องภัยเป็นอะไรที่ใกล้ตัว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะ โดยเริ่มกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ ที่จังหวัดลำปางเป็นสถานีแรกค่ะ และเชิญชวนติดตามอีกทั้งสามสถานีสามภูมิภาคด้วยนะคะ เพราะมีการเชื่อมสัญญาณเข้าด้วยกัน ทุกท่านจะได้รับฟังและรับชมทั้งสี่ภูมิภาคไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเจอเจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันณัฐวิภามันมาศค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ในส่วนของการควบคุมเสียงและ Facebook Live วันนี้นะคะ โดยคุณปัทวัฒน์สารแปงค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของสถานการณ์ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ถึงแม้ว่าอากาศตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีแล้ว เพราะเนื่องจากมีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกนะคะ มีฝนตกเกิดขึ้นก็ทำให้สภาพอากาศที่เป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ สีฟ้าเลยดีมากมาจนถึงปานกลางค่ะ หรือว่าสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองนี้นะคะ ปานกลางนี้เนี่ยมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก ที่จังหวัดน่านค่ะ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกแล้ว แล้วก็อากาศของคุณภาพอากาศเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดีขึ้นแล้วก็จริง แต่ว่าจะต้องระมัดระวังกันอยู่นะคะ เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดกิจกรรม หรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้ง สวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า ด้วย อันนี้เราจะพูดกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเรื่องของฝุ่นเลยนะคะ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้พกติดตัวกันไว้ เผื่อบางคนเนี่ย ตอนนี้อาจจะกำลังออกไปข้างนอกแล้วก็ลืมนะคะ เป็นการเตือนกันละกันเนาะ วันนี้เรามาเริ่มกันค่ะที่ เรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันเป็นแบบข้ามแดนบ้างในส่วนของพื้นที่ไทยเมียนมาและก็สปป.ลาวค่ะทางด้านนางสาวปิยาพรสุวรรณเกตนะคะอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ได้กล่าวถึงสถานการณ์หมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองในจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่ ก่อนหน้านี้มี คุณภาพอากาศเนี่ยที่หนาแน่นเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องด้วยก่อนหน้านี้นะคะก็เลยได้มีการประชุมติดตามกันกับทางด้านประเทศเพื่อนบ้านด้วยเป็นแบบเรื่องของปัญหาหมอกควันข้ามแดนซึ่งข้อมูลทุกอย่างเนี่ยที่ได้นำมาพูดคุยกันเนี่ยมาจากภาพถ่ายดาวเทียมแสดงถึงจุดความร้อนที่เกิดจากการเผาทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆทางด้านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้มีการมอบหมายให้ทางด้านกรมควบคุมมลพิษประธานสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อหารือแก้ไขปัญหาจุดความร้อนและหมอกควันข้ามแดนที่เกิดขึ้นด้วยทางด้านนางสาวปิยาพรค่ะได้กล่าวถึงกรมควบคุมมลพิษนะคะได้มีการประชุมทางไกลร่วมกับดร.ดร.แซนนะคะรองอธิบดีกรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ประเทศเมียนมาเลยอธิบดีสถาบันค้นคว้าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและจากทางด้านสปป.ลาวนะคะผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะการประชุมครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะโดยทางเมียนมาและสปป.ลาวได้มีการแจ้งมาตรการที่จะใช้ในการดำเนินการ เรื่องของการเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายสร้างความตระหนักรู้แก่พี่น้องประชาชนรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและการเผาในที่โล่งค่ะเพิ่มจุดลาดตระเวนและเฝ้าระวังไฟป่าด้วยทั้งนี้เนี่ยจำนวนจุดความร้อนของประเทศเพื่อนบ้านนะคะเมียนมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนลดลงจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะในขณะที่ไทยและทางด้านของสปป.ลาวก็มีจุดความร้อนนะคะจำนวนจุดความร้อนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากปีที่แล้วค่ะทั้งสามประเทศก็จะมีการยกระดับการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาการเกิดไฟป่าและในพื้นที่เกษตรและจัดการหมอกควันข้ามแดนที่เกิดขึ้นด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของการติดตามการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยซึ่งได้กำชับค่ะให้เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟป่าและควบคุมจุดความร้อนอย่างเร่งด่วนที่ประชุมก็มีการหารือผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการร่วมกันค่ะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดนนะคะข้ามแดนภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อย่างเช่นนะคะจริงๆมีหลายเรื่องเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างว่าเช่นการควบคุมและดับไฟจากการเผานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำนะคะการคาดการณ์การติดตามตรวจสอบสถานการณ์หมอกควันการจัดการเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนการจัดการปัญหาหมอกควันข้ามแดนตามกฎหมายแต่ละประเทศการจัดให้มีสายด่วนฮอตไลน์นะคะระดับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษของไทยเมียนมาและทางด้านสปป.ลาวด้วยเพื่อให้การติดต่อประสานงานแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของหมอกควันข้ามแดนเนี่ยจะได้มีการแก้ไขประสานงานได้อย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็จะได้ทันต่อเหตุการณ์ด้วยในการประชุมครั้งนี้ทั้งสามประเทศเนี่ยได้มีการตกลงกันที่จะให้มีคณะทำงานร่วม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนค่ะ ก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะจัดให้มีหารือครั้งต่อไปใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าด้วยก็ติดตามกันเรื่องของมาตรการสำหรับ ข้ามแดนเนาะหมอกควันข้ามแดนที่จะช่วยลดปัญหาหรือลดปัญหามลพิษที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะคะถัดมาค่ะเป็นทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีการจัดโครงการอันนี้เนี่ยคือเมื่อวันวันที่มีวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะแต่ทางด้านสำนักงานสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียงได้จัดงานกันเมื่อวานนี้จัดกิจกรรมกันเมื่อวานนี้ค่ะโดยมีทางด้านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียงนายพรเทพเจริญสืบสกุลเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะโดยมีทางด้านนายกัมปนาทประจงพิมพ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนประชาชนนักเรียนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็เนื่องจากว่าเป็นวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่านะคะก็เลยได้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของการเผาป่าให้เกิดการตระหนักรู้กับพี่น้องประชาชนนักเรียนเยาวชนแล้วก็รวมถึงหน่วยงานด้วยค่ะ ให้ทราบถึงผลกระทบว่ามันมีผลกระทบที่รุนแรงทั้งต่อตัวเองต่อสิ่งแวดล้อมต่อประชาชนนะคะและต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็จะรวมไปถึงการสูญเสียรายได้อย่างมหาศาลด้วยส่งผลต่อส่งผลกระทบต่อไฟป่านะคะผลกระทบต่อไฟป่าต่อสภาพอากาศโลกโหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เรื่องของนำมาซึ่งเรื่องของฝนแล้งภัยแล้งอุทกภัยวาตภัยต่างๆนะคะทางด้านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียงก็ได้เปิดเผยว่าในปีนี้เนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกอำเภอตำบลและหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงนะคะได้มีการ กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะได้ดำเนินการในพื้นที่นั้นๆอย่างเข้มข้นด้วยมาตรการป้องกันเชิงรุกกำหนดยุทธศาสตร์การป้องกันไฟป่าและหมอกควันค่ะยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจกับราษฎรในพื้นที่ในรูปแบบต่างๆโดยมีเป้าหมายที่จะต้องลดจุดความร้อนหรือว่าจุดฮอตสปอตเนี่ยให้ลดลงจากปีก่อนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ก็เป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะของทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ต่อกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะทางด้านจังหวัดเชียงรายได้มีการเน้นย้ำทุกภาคส่วนเรื่องของข้อปฏิบัติปฏิบัติตามข้อสั่งการนะคะข้อสั่งการการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยทางด้านนายอำเภอเมืองเชียงรายค่ะนายบุญส่งตินารีได้เน้นย้ำทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้ดำเนินการตามข้อสั่งการนะคะและแนวทางการปฏิบัติงานของทางจังหวัด จังหวัดเชียงรายนี่แหละค่ะในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และส่งเสริมการตระหนักรู้ให้กับประชาชนในเรื่องห้ามเผาด้วยทุกครัวเรือนจะต้องทราบถึงผลเสียผลกระทบต่างๆถ้ามีเหตุการณ์เผาขึ้นมานะคะเผาป่าต่างๆค่ะรวมถึงการปฏิบัติงานในพื้นที่แบบเชิงรุกในพื้นที่ของ พื้นที่ป่าในทุกตำบลด้วยนะคะก็โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะผู้นำท้องที่และประชาชนบ้านห้วยไทรขาวบ้านสิริราชตำบลแม่ยาวร่วมกันจัดทำแนวกันไฟด้วยภายในพื้นที่ป่าชุมชนของหมู่บ้านเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นตามพื้นที่เสี่ยงต่างๆในป่าชุมชนและตำบลแม่กรชาวบ้านบางกอกนะคะอันนี้เราได้มีการนำเสนอกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เช่นกันในส่วนของการทำแนวกันไฟของกิจกรรมของสองชุมชนนี้นะคะก็จากอยากจะทำกิจกรรมนะคะทางด้านในอำเภอเชียงรายเนี่ยอยากให้มีการร่วมกันทำแนวกันไฟหรือทำกิจกรรมชิงเก็บลดเผาต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการลดการเผาได้ในพื้นที่ของป่าชุมชนแล้วก็ทางด้านของคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายก็ได้มีการร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเชียงรายมีเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่านะคะและประชาชนร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านค่ะพร้อมทั้งนะคะจัดทำแนวกันไฟอีกบริเวณหนึ่งก็คือบริเวณหนองช้างคด ที่ฝั่งตะวันออกนะคะในพื้นที่บ้านใหม่ แล้วก็ยังมีในส่วนอื่นๆอีกนะคะที่จัดทำแนวกันไฟเป็นในส่วนของพื้นที่เสี่ยงค่ะของจังหวัดเชียงรายร่วมกันนะคะหลายภาคส่วนเลยเพื่อป้องกันการเกิดไฟและลุกลามไปยังพื้นที่ป่าใกล้เคียงนะทั้งนี้ทางด้านอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์แนวทางหรือคำสั่งประกาศหรือข้อสั่งการต่างๆที่มีการกำหนดออกมานะคะในส่วนของจังหวัดก็ดีหรือว่าทั้งในส่วนของ ส่วนกลางด้วยที่เป็นมาตรการกฎหมายต่างๆในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจะต้องดำเนินการไปอย่างเคร่งครัดเข้มข้นนะคะในส่วนของมาตรการต่างๆเรื่องของปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ มาต่อกันที่เรื่องอื่นบ้างนะคะที่อาจจะไม่ใช่ภัยทางธรรมชาติเนาะเป็นอีกภัยหนึ่งที่เราพูดคุยกันบ่อยๆนะคะเรื่องของยาเสพติดอันนี้เป็นทางด้านของจังหวัดลำปางค่ะตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเขาได้มีการแถลงผลการปฏิบัติงานสำคัญหกคดีใหญ่ นะคะก็มีทางด้านของ พลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตะนวตะกูลพิสุทธิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพร้อมด้วยกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสบปราบ ร่วมแถลงผลการปฏิบัติงานคดีสำคัญหกคดีค่ะ ก็จะมีสรุปผลเนาะทั้งหมดหกคดีเนี่ยคดีแรกก็คือจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่สบปราบนะคะสกัดจับขบวนการค้ายาเสพติดยึดยาบ้าได้ สามจุดหนึ่ง ล้านเม็ดพร้อมผู้ต้องหาหกรายคดีที่สองเนี่ยทลายแก๊งเงินกู้นอกระบบใช้ความรุนแรงนะคะจับกุมหัวหน้าแก๊งเงินกู้นอกระบบที่ก่อเหตุบุกทำร้ายเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวได้ในพื้นที่สารภีอำเภอสารภีนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็ บุกทลายเครือข่ายแก๊งม้ากดเงินบัญชีม้าข้ามชาตินะคะปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภาคห้านำไปสู่การจับกุมเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เชื่อมโยงถึงเก้าสิบสามคดีค่ะรวมมูลค่าการฟอกเงินเนี่ยมากกว่ายี่สิบสี่ล้านบาทนะคะแล้วก็ทางคดีที่สี่คือกวาดล้างเครือข่ายพนันออนไลน์ค่ะกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าได้มีการจับกุมผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์ทั้งหมดสองรายที่แม่สายและก็แม่จันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ คดีที่ห้าเนี่ยคือจับกุมขบวนการค้ายาเสพติด ข้ามจังหวัดนะคะก็ที่สภ.ช้างเผือกร่วมกับสภ.แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้หกรายพร้อมของกลางยาบ้านะคะกว่า สองแสน เม็ด และคดีที่หกคือจับกุมผู้ก่อเหตุระเบิดประทัดยักษ์ในปั๊มน้ำมันค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่จับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุระเบิดประทัดยักษ์ภายในปั๊มน้ำมันที่บริเวณตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะการแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างนะคะสะท้อนให้เห็นความมุ่งมั่นของทางด้านตำรวจภูธรภาคห้าในการปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบและยืนยันค่ะถึงความพร้อมในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแต่ละคดีค่ะที่ ไอนำมาฝากคุณผู้ฟังกันที่นำมาฝากคุณผู้ฟังมาพูดให้ฟังกันเนี่ยแต่ละคดีเป็นคดีที่เราเน้นย้ำกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นภัยจากยาเสพติดหรือว่าภัยจากออนไลน์มิจฉาชีพออนไลน์การพนันออนไลน์ทุกอย่างเลยนะคะก็ได้มีการ เน้นย้ำเรื่องอันนี้กันแล้วก็เรื่องของ เรื่องของภัยอื่นๆเนาะที่ไม่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติค่ะแต่เราก็ต้องทราบกันไว้ด้วยเนาะอย่างอีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขามีการขุดลอกตะกอนดินและปรับปรุงคุณภาพน้ำคูเมืองนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยไปจนถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากว่ามีการตรวจพบอินทรีย์สารปนเปื้อนอยู่ในน้ำคูเมืองในปริมาณมากนะคะประกอบกับมีจุลินทรีย์ทับถมในตะกอนดินใต้คูเมืองเป็นเวลานานก็เลยต้องมีการขุดลอกเป็นประจำทุกปีอันนี้เป็นการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พี่น้องจังหวัดอื่นๆด้วยที่อยากจะไป เที่ยวเนาะไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะอันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ ขุดลอกตะกอนดินเนี่ยจะทำให้เสร็จเพื่อต้อนรับปีใหม่เมืองหรือว่าวันสงกรานต์นะคะจะได้มีการเดินทางกันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนี่เป็นการประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังทราบกันค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะในเมื่อเราพูดถึงเรื่องของมิจฉาชีพกันไปนิดนึงแล้วเมื่อกี้มีคดีที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์เพราะฉะนั้นค่ะไอเลยนำสี่วิธีเอาตัวรอดถ้าเผลอรับสายแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ มาฝากคุณผู้ฟังกันมิจฉาชีพนะคะจะติดต่อหาทุกคนเนี่ยหลอกทำธุรกรรมต่างๆแต่อย่าเพิ่งกังวลค่ะหากคุณทำตามสี่ขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่ถูกหลอกก็ได้นะคะจากแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ค่ะอย่างแรกเลยหลีกเลี่ยงการพูดตกลงหรือว่ายินยอมใดๆทั้งสิ้นนะคะบางคนอาจจะพูดเพื่อให้มันจบบทสนทนานะคะอย่าเพิ่งตอบตกลงยินยอมแล้วก็ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือว่ารหัสต่างๆเช็คข้อมูลกับธนาคารโดยตรงหลังวางสายแล้วแต่ห้ามบอกเลขบัญชีธนาคารด้วยนะคะหากเป็นเสียงอัตโนอัตโนมัติให้วางสายทันทีเลยไม่ต้องคุยต่อเพราะว่าอาจจะมีการใช้วิธีการอื่นๆในการดูดเสียง เอ ไอ ต่างๆได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหากรับสายไปแล้วเผลอกดรับไปแล้วนะคะก็สามารถหลีกเลี่ยงได้อยู่นะถ้าคุณผู้ฟังยังไม่ตอบตกลงหรือว่าไม่คุยต่อนะคะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะเอาตัวรอดจากการเผลอกดรับแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ค่ะเอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมรายการเท่าทันป้องกันภัยด้วยและขอขอบคุณการอำนวยการผลิตรายการโดยคุณรพีพันธ์อุคันจิ้งผอ.สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือตอนนี้ขอส่งต่อไปที่สวท.เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ